วัสดีค่ะ อันยายรัตน์ channel เด้อจ้า <laughs> อันเปิดช่อง YouTube ใหม่ค่ะก็ยินดีต้อนรับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายรัตน์ channel เด้อค่ะ เพราะว่าคันเว้าอหยังผิดไปกะขอโทษขออภัยเพราะว่ามันมือใหม่กับมันมีความอยากอายอยู่ดอกหากอยากเฮ็ดนะจ้ะอันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สั่นอยู่ในนี้ก็ได้ <laughs> คันผู้ใดมีคำแนะนำดีๆกะให้ฝากเข้ามาในคอมเมนต์เลยเด้อจ้าสิยินดีทำตาม เพราะว่ามันมือใหม่มันบ่จักหยังเนาะจ้ะเนาะ
นี่คืออะไรน่ะ
อันนี้เอาสิปรับเป็นกล้องหลังเลยเด้อจ้า
ก็กล้องหลังตัวนี้
เออก็เป็นกล้องอันหน้าเพื่อว่าอันนี้นะจ๊ะฝากติดตามเลยเด้อจ้า <laughs> ที่เนี่ยมาบ้านหลานน้อยมิลินค่ะแหละ ซื้อโต๊ะน้อยมาให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นญาติกันกับอ้ายตอนอ้ายเฮ็ดการบ้านนี่เพิ่นอยากญาติอ้ายเพิ่นก็เลยซื้อมาให้หลานฉันดอกว่าไปกันเลยไปหาหลานกันเลยบ่รู้ว่าอยู่จังไดถ่ายเอาแม่เนาะเอาแม่ให้งานกับแม่แล้ววะ
มิลินนะคะ
อ่ะมิลินมิลินมิลินดูซิว่ายายได้อะไรมาให้ นี่นี่ยายซื้อโต๊ะมาให้หลานดินี่ ป้าไปเปิดเบิ้งกันมา มาตามมาเลย ตามมาเลยจ้า นี่คือบ้านหลานน้อยเด้อ ตามมาเลยจ้าตามมาเลยอ่ะมิลินมิลินเปิดยังไงลูก แกะยังไง แกะยังไง อันกายว่ากะแดะเด้อจ้าเพราะว่าหลานน้อยหัน อันพ่อแม่เพิ่นสอนให้เว้าไทยจ้ะแต่สิเว้าไทยในอีสานแน่ป้าปุ่นกันไปเด้อจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อกัน อันนี้อันเปิดดูนี่ยายซื้อมาให้หนูเห็นไหมขอบคุณหรือยังคะ มาไม่ขอบคุณก็ทำมือสวัสดีขอบคุณด้วยค่ะ เออเก่งมาก สวัสดีกล้องยายรัตน์ด้วย สวัสดีค่ะลุงสวัสดีนี่ค่ะสวัสดีค่ะ เออเก่งมากเยี่ยม เอากำลังสิเปิดให้เพิ่นเด้อเพิ่นดีใจแฮง นะเบิ่งหลานข่อยพี่น้อง เจ้าเบิ่งหลานข่อยโลดคุณนะคุณนะ มีตำรวจมีนางพยาบาลโอ๊ยแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตส เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งเบิ่งหลานข่อยเพิ่นดีใจ เอาทำดีๆเด้อทำดีๆนะลูก เดี๋ยวมันจะหักมันไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ ดีใจมากว่ะ ดีใจมากเลยเหรอ มิลินมิลิน อันนี้น่ะ อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษน่ะ พี่มาร์ตินสอนน้องหน่อยสิ
พี่มาตินพี่มาตินอันนี้ของพี่มาตินนะ
เออมามามา อันกสิเว้าทั้งไทยทั้งลาวเลยจ้า เพราะว่าอันท่านสิเว้าลาวย่านหลานบ่เข้าใจ เพราะว่าเขาเว้าไทยมาแต่เกิดเลยนะคะบ่ได้กระแดะกันหยังหรอก คันอีหยังเฮ็ดบ่ถืกบ่ต้องกัน อันเขียนติเข้ามาในคอมเมนต์ได้เด้อจ้า สิรับฟัง แล้วก็สิปฏิบัติตาม เพราะว่ามือใหม่เว้าไปก็สั่นไป จักยามใด อันอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เว้าตั้งแต่ความเก่านี่แหละ อันเด้ โอ้ ดี ดีตัวเนี้ย คนมาคนละสี อันนี้อะไร อันนี้อะไร เพื่อนน่ะ เออ เอานี่ก็เป็นอะไร เป็นอะไร ใครทำ ใครทำหนู ไม่ต้องร้อง อัน กะหลานน้อยนางนี่ก็เว้าเก่งเก่ง อันฝากเบิ่งฝากติดตามเนี่ยจ้ะ ก็สิมาถ่ายชีวิตประจำวัน ลางมื้อก็สิถ่ายนำเฮือนนำซานเจ้าของ ก็สิวนเวียนอยู่นี่แหละ มือใหม่หัดเฮ็ดอะ เบิ่งให้เด้อค่ะ <laughs> เอามาติน มาติน มาติน สวัสดีกล้องยายรัตน์หรือยัง สวัสดีครับ หล่อๆ เลยตำรวจอะ เก่งมาก เยี่ยม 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 เยี่ยมมากเลย